ผ้าใบเรือผ้าแอร์แบ็กสายพลาสติกที่มาจากบรรจุภัณฑ์ลูกค้าไม่มีคนไหนเลยที่จับปุ๊บแล้วรู้ว่ามันคืออะไร ทำไมสูงอะมันเป็น waste ไม่ใช่หรอมันต้องถูก มันน่าจะฟรีไหมเนี่ย <laughs> อะไรเงี้ยไม่ท้อแต่มีแค่รู้สึกว่าโอ๊ย ให้เขามอง product ที่มีค่าไม่ใช่ว่าเอ้ยเป็นขยะแล้วเอามาทำเป็นถุง ขายได้ดีและลูกค้าหลายท่านเลยที่เดินเข้ามาซื้อเลย แรกเลยเนี่ยทำ stationery under brand Taxidermy ลูกค้า corporate ที่เป็นบริษัทสนใจงานเรา ซึ่งทำเหนียวแน่นกันมาหลายปี แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยสังเกตว่างบประมาณเนี่ยโดนตัดน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ ยิ่งเราเจอเศรษฐกิจไม่ดีขายงานจนจะจบแล้วต้อง cancel project เพราะว่างบไม่มีแล้ว ตอนนั้นน่ะท้อเราจะไปไหนต่อ อยากจะหา material ใหม่ๆ พอการมาจับ product ที่เป็นแนว sustain เนี่ย แล้วได้คุยกับลูกค้ากลุ่มเดิมแหละ ปรากฏว่า เฮ้ยเขามี budget ว่ะ เราไปเจอ material ที่มันโดนวางทิ้งไว้ เอามาออกแบบเปลี่ยนรูปแบบมันให้กลายมาเป็นสิ่งที่สามารถเป็น everyday use ได้ ตัวกระเป๋าเนี่ยเราจะใช้ material หลัก 3 อย่าง คือผ้า airbag ซึ่งมันจะเป็น waste จากอุตสาหกรรมยานยนต์ เหลือเป็นผ้าปลายม้วน น้ำหนักเบา กันน้ำ เย็บง่าย อีกตัวหนึ่งจะเป็นผ้าใบเรือ ทน กันลมกันน้ำ อีก material หนึ่งคือ waste มาจากโรงงานพลาสติก ซึ่งฟอร์มของเขาเนี่ยมาเป็นลักษณะเส้นเหมือนสายอีกประเภทหนึ่งเป็นสายเป็นเชือกโรยตัวแคมปิ้งคือจริงๆก่อนหน้านี้ด้วยหมวยทำปลอกคอน้องหมา ก็เลยจะมีเศษเชือกก็เอามารวมๆกัน แล้วก็นำตัวนี้มาเพิ่มสีสันให้กับตัวดีไซน์ของกระเป๋า เพิ่มความแข็งแรงให้หู ราคาของตัวกระเป๋าถ้าเป็น cross body เนี่ยราคา retail จะอยู่ที่ 1,400 ใบที่เป็น tote ใหญ่ขึ้นมาหน่อย 1,800 2,200 2,400 อะไรเงี้ยค่ะ ผ้าใบเรือผ้าแอร์แบ็กสายพลาสติกที่มาจากบรรจุภัณฑ์ลูกค้าไม่มีคนไหนเลยที่จับปุ๊บแล้วรู้ว่ามันคืออะไร ไม่ท้อแต่มีแค่รู้สึกว่าโอ๊ย โอเคโอเค เดี๋ยวนะเราจะสื่อสารยังไงให้มันเขาเข้าใจให้เขา get ทันที อย่ามองเขาว่าเขาเป็น waste สีมองเขาว่าเขาเป็นกระเป๋าที่มีฟังก์ชันที่ดี material ของเขากันน้ำน้ำหนักเบา แล้ว sustain ด้วย แล้วเราออกแบบเพื่อให้คุณได้นำไปใช้ เหมือนอยากจะให้ลูกค้ารู้สึกว่าอ๋อเรามองเขาที่ประโยชน์ของเขาด้วย ขายได้ดีและลูกค้าหลายท่านเลยที่เดินเข้ามาซื้อ ซื้อเลยเขาซื้อไอเดียความเป็นกระเป๋านี้ ความเป็น material นี้ พอบอกราคาไปแล้วมัน acceptable คือเขารู้สึกว่าอยากจะรณรงค์อยากมีส่วนร่วมในการใช้สิ่งนี้ ปีที่แล้วค่ะ มีโอกาสได้เจอลูกค้า Toyota Tsusho ลูกค้ามีวัตถุดิบก็คือผ้าปลายม้วนของ Airbag และสาย Seat Belt ซึ่งมีตำหนิไม่ผ่านเกณฑ์มั่งแล้วลูกค้าเนี่ยเหมือนบอกว่าเราอยากจะทำของขวัญให้กับลูกค้าของบริษัท ก็เลยเหมือนมีการร่วมโปรเจกต์กันขึ้น เขาได้ตอบโจทย์ในการที่เขาได้นำ waste ของเขาเองเนี่ยบอกในบริษัทได้ว่านี่คือขยะของเรานะ ตอนนี้มันมาในรูปแบบของขวัญที่เราเย็บเนียบเชียวสวยงาม เราเริ่ม Product ชิ้นแรกของเราขึ้นมา เป็น Product ที่ตามใจตัวเอง ณ วันนั้นเราไม่ได้ถามตลาดเลยว่าคุณอยากได้อะไร ดีไซเนอร์เนี่ยจะทำทุกอย่างด้วย passion หรือด้วยความสนใจส่วนตัว แต่เมื่อเจ้าของโตขึ้นและเปลี่ยนไปของมันก็จะค่อยๆเปลี่ยน แล้วลูกค้าพร้อมจะเปลี่ยนหรือเปล่า รับฟังลูกค้าในปริมาณที่เพียงพอ แล้วมันจะเริ่มมีcharacter ที่ชัดเจน ตอนนี้ New Collection วางอยู่ที่เกสรอมรินทร์นะคะ แล้วก็มีที่สารพัดไทยที่วันแบงคอกทางออนไลน์ Facebook IG Preserve สิ่งที่มันดีอยู่แล้ว Renew ก็คือว่าสร้างสิ่งใหม่ Invent ก็คือคิดสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมา จากสิ่งที่มันดีอยู่แล้ว หรือสิ่งที่มันมีอยู่แล้วชอบ process นี้กับการเปลี่ยนแปลงจาก waste กลายเป็นของที่จับต้องได้ขึ้นมากขึ้น แล้วก็อยากจะเจอ material อื่น ๆ อีกเยอะแยะเลย